สำหรับทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตไอเทมฟรีมาใหม่ค่ะ ที่จะมาให้ทุกคนนะคะรับได้ฟรีค่ะกันในเร็วๆนี้นะคะทุกคน ซึ่งของฟรีเหล่านี้นะทุกคนจะมีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นหมวกกันน็อกเลยค่ะ โดยเขาเนี่ยจะมาจากแบบนะคะที่มีชื่อว่า NASCAR นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางตัวแบบนะคะเขาเนี่ยกำลังมีการพัฒนาอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นข่าวหลุดออกมาค่ะที่เป็นของฟรีค่ะทุกคน อันแรกจะเป็นหมวกกันน็อกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขานะคะได้เคยมีการแจกหมวกกันน็อกแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นสีอื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบใหม่นะคะที่เขาเนี่ยกำลังจะนำมาแจกฟรีกันค่ะ ข้างบนนะคะเขาจะมีเป็นแบบท่อไอเสียด้วยนะคะทุกคนก็คือเป็นเอกลักษณ์นะคะของ NASCAR เลยนะคะทุกคนแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นรองเท้าค่ะ อันนี้ก็จะมีรองเท้าที่มีท่อไอเสียเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยนะจะเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ กับหมวกกันน็อกค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นเสื้อค่ะทุกคนจะเป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ตนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขานะคะเคยแจกเป็นสีดำมาแล้วนะ ลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะเขาจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ชิ้นที่ 4 ค่ะทุกคนโหอันนี้ก็เท่มากๆเช่นกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยแจกแล้วค่ะ แต่จะเป็นอีกเซตสีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสีใหม่ค่ะ เป็นออกม่วงๆนะคะ ม่วงๆแล้วก็เป็นสีน้ำเงินค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับชิ้นนี้ค่ะ จะมีท่อไอเสียกันอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนสำหรับชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นหมวกค่ะทุกคนนี่เลยนะ ก็จะเป็นโทนสีเดียวกันนะคะทั้งเซตเลยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะมาในเซตแบบชิคาโก้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะมีเขียนคำว่าชิคาโก้นะคะ ในแต่ละชิ้นด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวหน้าตาแบบนะคะที่หลุดออกมาทุกคน โดยเขาเนี่ยมีการพัฒนานะคะ โดย NASCAR Official Roblox นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะ ถ้าเกิดว่าทางตัว map เนี่ยเขาพัฒนาเสร็จแล้วนะคะ แล้วของฟรีเนี่ยมีมาให้รับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของฟรีมาใหม่ค่ะ ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ที่จะมาให้ทุกคนเนี่ยรับได้ฟรีกันในเร็วนี้ค่ะ อย่างนั้นทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ